สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำพริกขี้กาแบบง่ายๆบ้านๆค่ะ ทานกับผักสดผักลวกหรือว่าไข่ต้มก็เข้ากันสุดๆเลยนะคะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำพริกขี้กาแบบง่ายๆบ้านๆค่ะ น้ำพริกจินดาเขียวนะคะ มาเสียบไม้เตรียมไว้ค่ะ จินดาเขียวนี่ก็จะช่วยในเรื่องความเผ็ดนะคะ แต่ก็จะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ สามารถใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ ก็จะมีเม็ดแดงปนมาด้วยนะคะ แล้วก็พริกหนุ่มค่ะ แม่ลุงจะใส่ผสมลงไปด้วยนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมาก ต่อไปก็เป็นกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ นำทุกอย่างมาย่างให้สุกดีเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆไม่สะดวกย่างก็สามารถคั่วได้นะคะ ย่างให้สุกหอมดีเลยนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วก็ขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ กลิ่นของพริกย่างหอมย่างกระเทียมย่างนี่หอมสุดๆเลยนะคะ นำพริกหนุ่มนะคะ มาลอกในส่วนของเปลือกออกค่ะ ตรงที่ไม่ไหม้นะคะ ลอกออกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่พริกจินดาเขียวที่เราย่างไว้ลงไปค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกหนุ่มค่ะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยค่ะ วันนี้ก็จะตำน้ำพริกขี้กาแบบง่ายๆนะคะ ใครก็ตำได้แล้วก็อร่อยด้วย ใส่พริกหนุ่มลงไปด้วย น้ำพริกจะได้ออกหวานๆนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่เป็นผงชูรสลงไปนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเด้อ บีบมะนาวลงไปค่ะ อ่า ต่อไปก็คลุกเคล้านะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ สีสันใช้ได้เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติตามชอบนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สีสันสุดยอดเลยค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมรสชาติดูนะคะ อืม แซ่บอีหลี ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำกินกับผักลวกไข่ต้มนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยเตรียมไว้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าวิธีทำน้ำพริกขี้กาเนี่ยง่ายมากๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มไข่กับลวกผักกันค่ะ เรามาต้มไข่กันต่อเลยนะคะ อ่า มีน้ำพริกขี้กาแล้วก็ต้องมีไข่ต้มนะคะ จะใช้เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้ค่ะ พอไข่สุกดีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ ในส่วนของผักที่จะนำมาลวกนะคะ ก็เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ ผักของแม่ลุงก็จะมีแครอทนะคะ ผักบุ้งนะคะ ที่จะเอามาลวกแล้วก็สะเดาค่ะ ส่วนผักนี่ก็จะทานเป็นผักสดนะคะ ผักเม็กนะคะเนี่ย พอน้ำเริ่มเดือดใส่เป็นเกลือลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ พอได้เคลือบเงาผัก พอน้ำเดือดก็จะนำผักลงไปลวกนะคะแม่ลุงก็จะใช้เป็นแครอทลงไปลวกก่อนค่ะ ลวกผักที่มีรสชาติจืดก่อนนะคะ ตอนนี้แครอทของเราก็สุกดีแล้วนะคะ นำมาน็อกในน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ค่ะ นำผักบุ้งมาลวกต่อเลยค่ะ ผักบุ้งลวกนี่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ทานบ่อยๆเขาจะช่วยล้างลำไส้เรานะคะ ถ้าจะทานผักบุ้งแม่ลุงแนะนำให้ทานผักบุ้งลวกนะคะ แต่ถ้าผักบุ้งสดนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะเราอาจจะล้างทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงนะคะ บางทีเขาอาจจะมีไข่พยาธิอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือผักบุ้งไม่ต้องลวกนานนะคะ นำมาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะลวกสะเดาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผักที่มีรสชาติขม แต่เป็นผักที่มีรสชาติขมที่อร่อยที่สุดเลยนะแม่ลุงว่า ทานกับน้ำพริกอะไรก็อร่อย ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วก็เริ่มมีสะเดาให้กินบ้างแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้สะเดาของเราก็สุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ นำมาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ ทั้งน้ำพริก ทั้งไข่ต้ม ทั้งผักลวก ผักสด เราไปจัดใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกขี้กาของเรา หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ วิธีทำนั้นง่ายมากๆ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ จะทานแกล้มกับไข่ต้ม ไข่เป็ด ไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ผักลวก ผักสดเข้ากันสุดๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ